แต่ว่า วันที่หนึ่งพายุรถไฟ ใช่มาหลัง กลับกลับวันที่สอง
บอสต้องทำธุรกิจ
เดินทางไปหากินข้าว
รองรับเหตุการณ์บ้านเมืองด้วย
ลูกไม่บอก
จริงๆจริงๆผม อาชีพที่ผมเป็นอยู่อ่ะ
จองมาประมาณ
อินฟูนี่
เข้าในห้าโมง
ผมเป็นอินฟูเนาะเป็นศิลปินเป็น ทำธุรกิจนักธุรกิจด้วย จริงๆแล้วธุรกิจผมมันรองรับสถานการณ์บ้านเมืองได้หลากหลาย ต่อให้
ใช่
ต่อให้งานแสดงบ่มี แนวเฮ็ดข่อยบ่อึดพี่น้อง
แล้วก็รอ
อีหลี
ก็รอดูงาน
แต่
ที่สามสิบ
ข่อยมีข่อยมีข่อยมีลูกน้องข่อยมีทีมงาน เป็นร้อยชีวิต ทีมงานเป็นร้อยชีวิต
จังหวัด
ทีมงานเป็นร้อยชีวิตเขามีงานทีมงานร้อยชีวิตมันก็เลย ต้องคิดนำเขาด้วย หัวหน้าก็สบายแล้วนี่จังสี่จังสี่ได้ได้หายใจได้มาเบิ่งธุรกิจธุรการของเจ้าของแต่ละหม่องแต่ละบอนมันบ่ แต่ว่าลูกน้องที่บัตรเนี่ย อืม หาเนี่ยเขาเห็นสุดพลัง แต่ก็เข้าใจได้แหละแต่ว่ามันหมายว่าเหมือนว่าเหมือนทีมงานเราเงี้ย แดนเซอร์เพิ่งเปิดวงเนาะ กำลังจะมีรายได้ใช่ไหมพี่น้องก็เห็นใจเขาอยู่ ก็เห็นใจเขาอยู่นั่นแหละ แต่เราก็เข้าใจด้วยเนาะอืมเราเข้าใจได้ทุกๆอย่างเราไม่สำหรับผมอะไรไม่เขียนเรื่องยัง
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ไม่อะไรเลยแต่ว่าแค่เห็นใจในมุมมองแบบเด็กๆที่เพิ่งเปิดวงเนาะ
จะวางไหน ไปกับ โอเค ไปงานที่หนึ่งกลับวันที่สองแม่ กลับวันที่สองเนี่ยจะมาดูที่ก็จะเป็นรายละเอียด
พรุ่งนี้ลงกรุงเทพ
มาจะ
พรุ่งนี้ไปตรวจบ้านช่างมาตรวจบ้าน
นอนอยู่บ้านเลยสิแม่
ไม่ต้องคิดมากจ้าคุณพี่
อ้าวมันอยู่อ๋อหนูหนูคิดว่าเป็นนอนรถตู้ ได้ค่ะ แม่พรุ่งนี้บอสไปกรุงเทพก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้
สถานการณ์บ้านเมืองเข้าใจแมนเข้าใจผมไม่ซีเรียสผมได้หมดผม
มีค่ะกำลัง
มันถูกต้องแล้วที่แบบนี้ทุกทุกอย่างถูกต้องทุกอย่างดีหมดแล้ว
ได้พี่เล็กใจเย็น
ไม่อย่างว่าเลข พรุ่งนี้บอสบิ๊กเข้ากรุงเทพนะมีอะไรเซอร์ไพรส์อยู่ไหม
นี่ไง บอสบอกว่าพรุ่งนี้บอสบีเข้ากรุงเทพนะมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกไหม
มีอะไรอีกไหมนาฬิกานาฬิกาอะไรอีกว่ามา รองเท้าจะใส่พรุ่งนี้นะใส่เดี๋ยวบอลสีแดง
มีค่ะแต่ว่าพร้อมให้เซอร์ไพรส์หรือเปล่าเขาเตรียมไว้อยู่แล้วค่ะ
พรุ่งนี้จะใส่รองเท้าสีแดงให้ดูนะ
พรุ่งนี้จะใส่รองเท้าสีแดงมาให้ดูว่า
พรุ่งนี้เข้ากรุงเทพ
บอสใส่รองเท้าสีแดงไปเอาสีอื่นกลับเหรอ พี่เล็กอย่าพูดดิ
นึกว่าจะได้หยุดยาวว่าจะชวนไปจีนอยู่ว่าจะพาให้ไปเที่ยว ให้พาเที่ยวจีนอยู่แต่บอกไม่ได้หยุดยาวซ้ำวันที่หนึ่งไอ้ก้าปกติ
โอ้ได้แม่เดี๋ยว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 พรุ่งนี้โทรหาเดี๋ยวไปหากัน โอเคค่ะแม่
อยากได้น้ำหอมกลิ่นบิ๊กทำขายหน่อย
บัตรแซมมี่กับบัตรนี้ใช่ไหม
<laughs> โอ้ยอยากขายทุกอย่างไงพี่น้องเขาจะเป็นปอบดิ ขายทุกอย่างให้ ให้ค่อยขายแบบว่าที่ละอย่างเนี่ย ขายทุกอย่างมันจะเป็นปอบ ไปหาแก้วดำ ห้ามหยุมข่อยนะ พ่อน้องบรีส
ไฟแคทไฟหนึ่งใช่ไหม กับราคา แต่ขอให้กินได้
ไปกรุงเทพ และไปอยู่คูเวต มีเหตุอะไรพี่เอ๋ย ไม่กลับมาเลยลงเอ๋ยกับใครหรือยัง เออมึงอย่าบอกพี่เดียวแก้วไม่เอาเด้อ
ค่ะเขาบอกเขาบอกแล้ว ใส่สีแดงมาคือเขาเตรียมไว้อยู่แล้ว
มันใส่แต่อยู่บ่แม่ชุม
ฮะ
เกือบแดงมันจะใส่อยู่บ่
ใส่ได้แล้วก็ใส่ชุดดำไง
เอา แต่ชุดเออชุดเราดำ
ใช่
แต่มีคนใส่ใส่เสื้อแดงถ่ายลงโดนด่าเลย
เกือบแดงใส่แต่อยู่พี่น้องเพราะเขาใส่เขาใส่ชุดดำอยู่แล้วไง
โดนดีใจแล้ว
ศิลปินโตเกียวกับพากันไล่สดขายบักบักม่วนบักขามพี่น้องเอ้ยโอ้ยงานก็ได้ ศิลปินโตเกียวอาร์ตแม็กช็อปบอก
อยากไปสตอ
พากัน
ไม่มีไฟเที่ยงเลย เอเอเชสามสองเก้าเลย แต่ไม่สาม
เดี๋ยวโทรหาจ้าพี่เล็ก สวัสดีค่ะ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ เอาเหรอ มาพอดีเลย สามแล้วสามแล้ว ถ้าของสองเมตรน่าจะสาม เพราะสองอ่ะใส่สองอาทิตย์กว่า ใช่ อยู่อุดรพอดีเหรอคะ
ใครโดนหมายจับ ไม่รู้จ้า หนูก็ไม่รู้เหมือนกันจ้า หนูบ่รู้เด้อจ้าหนูก็แชร์ข่าวสารบ้านเมืองซื่อๆหนูบ่ฮู้เรื่องข่าวบ้านเมืองเขาดอกหนูก็
ได้
จังสันอยู่ไปจังสันละพี่หนูก็แชร์ไปตามภาษา ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นแหละพี่น้องยังหัวซ่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
นะคะ
มันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไร
ได้ถ่ายได้
เพลงใหม่หรือเปล่า เพลงใหม่ของโตเกียวมิวสิก
ทำไมของฉันมันมีแค่สองไฟ
เพลงหมายจับ
ไฟ
จับคนหลายใจ ของน้องอะไรนะศิลปินโตเกียวมิวสิก เห็นบอพี่น้องข่อยบอกแล้วสื่อท่องค่ำข่อยบอกแล้วท่องขึ้นหกหมื่นเจ็ดหมื่นไอ้บอ ลงทุนกับอะไรก็ไม่เท่ากับลงทุนทองคำเด้อจำไว้เลยพี่น้อง ขนาดซื้อที่นะเขาจะขายได้แต่ว่าทองมีขายทองขายได้ทันทีถ้าคุณมีถ้าคุณมีทองในมือใช่ไหม นี่แหละสิ่งที่กำลังจะบอกอยู่ว่า ก็ไม่คิดว่าผิดที่ลงทุนกับทองลงทุนกับอะไรก็ได้ แต่ว่าลงทุนคุ้มที่สุดคือลงทุนกับทอง ตอนนี้ทองไปที่หกหมื่นกว่าแล้วจะพุ่งไปเจ็ดหมื่น จะว่าตุ๊ดจีนจังหวัดนี้ไม่จังหวัดเจ็ดหมื่นบอเอา ไม่มีสิทธินะ ทองไม่มีสิทธิ์ถึงเจ็ดหมื่น วันนี้มาสังขบุรีสังขาไหมสุรินทร์ไหมอ๋อไม่ได้ไปครับ ขอขออภัยแฟนๆด้วยเขาชี้แจงผ่านเพจแล้วนี่ว่าไม่ได้ไป อยากไปอยู่พี่น้องมันก็ไปบ่ได้เนาะเนื่องด้วยสถานการณ์แบบนี้ก็เข้าใจกันได้เนาะพี่น้องเนาะขออภัยหลายเด้อเดี๋ยวจะกลับไปหาไม่ดอก จะรีบกลับไป ดึงดึดใหม่นะช่วงนี้งดดึงดึดก่อน ขออภัยแฟนๆทองจะลงแล้วจ้า ลงบ่ลงกับสาง แต่ท่องบาทละสี่หมื่นห้าหมื่นตอนนี้มันหกหมื่นนะพี่น้องเห็นบ่ มันขึ้นไปหน้าเจ้าเคยเห็นท่อง ลดราคาที่เธออยู่ตีหมายถึงว่ามันต่ำกว่าทุนอยู่ที่บ่มีดอก ใช่ไหมล่ะตั้งแต่เป็นสาวก็ทองบาทละเจ็ดพันจนป่านนี้ลูกแย่งไปแล้วทองบาทละหกหมื่น มันขึ้นตลอดดิ ขึ้นตลอด มีเยอะอุ่นใจแม้นเก็บได้รวด ลงทุนอะไรก็ไม่ไม่เท่าลงทุนกับทอง ลงทุนอะไรก็ไม่เท่ากับลงทุนตัวเอง ลงทุนตัวเองคืออะไรดูแลเจ้าของ ดูแลเจ้าของ ดูแล ผิวพรรณดูแลหน้าตาเจ้าของแต่มันเนี่ยอาจจะหนาร้อยนิดหน่อย มาสังขบุรีไหม ไม่ได้ไปครับ <coughs> ยังไงมันก็ต้องไปหกหมื่นกว่าเหมือนเดิมถึงมันลงวันนี้มันล่างก็ขึ้น ถูกไหมล่ะถึงมันลงวันนี้ทองมันก็ขึ้นเหมือนเดิม ทองคำน่ะพี่น้อง คอยซื้อบาทละหมื่นแปด จนตอนนี้จนตอนนี้ขายขายก็ได้กำไรเลยเท่าไรล่ะ ก็ บอกใครบอกใครบอกก็เราข่างเสมอ ว่าซื้อทองไว้ลูกไม่มีที่เก็บก็ไปฝากธนาคารไว้ บ่ขาดทุนจ้า แล้วก็อย่างหนึ่งเห็นไหมสิ่งที่ผมพยายามสอนทีมงานตลอดว่า ทำนะทำ เฟซบุ๊ก นะทำเพจนะทำโซเชียลนะ พอเกิดอะไรขึ้นมาเราจะได้เงินจากตรงนี้อยู่เราจะหากินกับตรงนี้ได้ถึงแม้ไม่ได้เงินก็ขายของออนไลน์ได้มันบอกสิบอกตัวเกี่ยวสมมติว่าเฮ็ดเพจด้วยลูกเห็นมันนะลูกพอตอนนี้เข้าใจหรือยังเออในวันที่เราแบบต้องใช้พลิกแพลงตามสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยถามว่า ในกรณีอย่างเงี้ยอ่าในกรณีอย่างนี้เดี๋ยวเราเป็นนักแสดงเราเป็นนักร้องเนี่ยถ้าเราแสดงไม่ได้เราก็ไม่ได้เงินถูกไหมแต่ถ้าเรามี Facebook มีโซเชียลเราก็อยากได้เงินจากตรงนี้เออติ๊กตงติ๊กต็อกอะไรไปที่ราคาของไปมันบอกบอกเสมอ ตอนนี้คือศิลปินโตเกียวมิวสิกเนี่ยได้เงินเพจให้ทุกคนเดียมีบางคนเท่านั้นที่ไม่ได้คือ ติดแดงติดเหลืองแต่ว่าสิบคนนี่ได้ไปแล้วเก้าคนมีเงินเพจทุกคนมีเงินเดือนทุกคนเข้าทุกเดือน นักร้องอยู่ค่ายโตเกียวเนี่ยอืม นักร้องอยู่ค่ายโตเกียวคือมีเงินเพจเข้าเพจทุกเดือนดิ อืมหมายความว่าอะไรหมายความว่า ศิลปินเนี่ยณวันนี้ไม่มีงานสมมติงานยกเลิกหรือว่าแบบมันจัดงานอะไรไม่ได้สมมติเนาะเป็นบ้านเมืองเราเข้าใจได้แต่ว่า เรายังมีเงินเข้าอยู่เหมือนเดิม ศิลปินที่ขึ้นจอให้ดูนี่คือเขาได้เงินได้เงินเพจหมดแล้วนะ จะสมมตินี่ ได้เบิร์ดได้นี่ได้เงินเพจเบิร์ดได้เงินเพจคืออะไรคือการที่เราเล่น Facebook ออนไลน์เนี่ยมันเงินเข้าธนาคารเนี่ยคือจากพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กไง เออจะไปพยามาร์คซักเกอร์เบิร์กเจ้าหน้าที่ไปธนาคารตะแมมันสิคำ ทุกคนได้หมด ทุกคนได้เยอะหมดบอกกล่องว่าอยู่เมื่อนั้นนะพักกันได้เดือนแล้วเป็นแสนๆอืม เขาก็เลยไม่ไม่ค่อย เขาก็เลยไม่ค่อยแบบว่าหิวข้าวไงเขาก็อิ่มท้องตลอดเวลาไง นั่นแหละสิ่งที่ข่อยพยายามบอกพยายามเบาจำจำมาทำคลิปนะลูก อัดคลิปนะลูกทำคอนเทนต์นะลูกวันนี้ลูกคำหมายหรือยัง อืมบรรทัดแผ่นดินไว้น้ำว่าไหลน้ำท่วมภัยพิบัติ เออเหตุการณ์บ้านเมืองทางการเมืองอย่างสีสมุทรแต่อย่างที่มันได้แน่นอนคือแบบเงินในอากาศนี่แหละเงินในอากาศที่เราพูดอยู่เนี่ย นี่แหละคือเงินในอากาศ เงินในอากาศคือที่เราพาทำอยู่ สิ่งที่คนอื่นไม่มีเรามีโตเกียวมิวสิกเรามีให้ทุกคน บอสบิ๊กส่งเสริมทุกคนให้ทำคลิป แต่ขออย่างเดียวงดไปถ่ายบ้านพี่บ้านฟินแลนด์นอกนั้นถ่ายไปเถอะ ไม่เป็นไร <coughs> เมื่อวานที่โพสต์ลงเฟซเอลงเฟซว่างดถ่ายรูปวิดีโอบอสบ้านบอสนะทางเข้าบ้านบอสนะ ก็แค่นั้นปกติผมผมไม่ค่อยปกติไม่ค่อยห้ามเรื่องถ่ายไม่ค่อยเรื่องเยอะ ถ้าเป็นคนอื่นเขาจะเรื่องเยอะอยู่แต่ผู้ใหญ่ฟินแลนด์เรื่องไม่ค่อยไม่เคยเยอะมีแต่เรื่องน้อย อืม มีแต่ส่งเสริม เรามีแฟนคลับเรามีโซเชียลคอย support เราอยู่เราทำไปสิ อันนี้อยากโด่งอยากดังอย่างแต่ขี้แต่โพสเฟซบุ๊กกับขี้คานโพสตื่นขึ้นมาน่ะสูเคยเคลียร์บางเรายอดอะไรสูหลายอีกหน่อยเคยคิดบ่บ่เคย นี่แต่มาตื่นมาแล้วสิไปเห็นงานรวดไม่ได้ นักร้องทุกวันนี้น่ะ คุณภาพก็ต้องสำคัญแต่โซเชียลไม่ได้ก็คือจบ นักร้องบางคนเพลงดังจะตายไม่มีงานก็มีแต่เราไม่มีเพลงดังทำไมเรามีงานเพราะเรามีโซเชียลเรามีฐานแฟนคลับเรามีคนดู ทุกวันนี้อย่าอย่าบอกว่าไม่ง้อโซเชียลไม่ได้นะ ดังแค่ไหนไม่มีคนดูก็จบไม่บอกเอา ร้องเพลงเพราะแค่ไหน โซเชียลไม่ได้ก็ bye bye นะทุกวันนี้มันมันมันปฏิเสธไม่ได้เลยเพราะสมัยก่อนนะสมัยก่อนนักร้องดาราต้องอาศัยทีวีถูกไหมทุกวันนี้ไม่ต้องอาศัยแล้วจ้านี่แหละโทรศัพท์มือถือนี่ คุณก็เป็นเจ้าของทีวีหนึ่งช่องแล้วนี่ เป็นบัลลัพี่น้องไปนั่งรออยู่นี่เครื่องมือข่อยเครื่องมือนี่เครื่องมือมันหน่อยหรือหลายล่ะเออนั่นแหละ ก็หมายถึงก็พยายามบอกว่าเออตื่นขึ้นมาโพสต์นะอย่างวันหนึ่งต้องมีโพสต์วันหนึ่งต้องโพสต์วันหนึ่งต้องมีคลิปวันหนึ่งต้องมีอัปเดต ข่อยบอกแค่ว่าข่อยเงียบเท่ามือไม่วันไม่มีอะไรที่ผมหลับไหล ทำไมผู้ใหญ่พิจารณาถึงขึ้น feed ทุกสถานการณ์มีมีคอนเทนต์ขึ้นตลอดกระแสมีตลอด นั่นแหละคือหมายความว่าเราอย่าตกแถวตอนนี้อินฟลูเอนเซอร์ในเมืองไทยมันเยอะมาก นักร้องดาราเยอะมาก คู่แข่งเยอะมากถ้าคุณขี้เกียจหนึ่งวันคุณตกแถวทันที เหมือนว่าเราไปเข้าแถวต่อซื้อของ เราไปเข้าแถวต่อซื้อของ limited อาจจะไปซื้อ iPhone สมมุติ ไปซื้อซัมซุงสมมุติ แล้วคิวคุณน่ะอีกห้าคิวจะถึงคุณแค่ไปเข้าห้องน้ำเนี่ยคุณก็ตกคิวแล้ว เหมือนกันกับ โซเชียลนี่แหละถ้าวันหนึ่งคุณไม่คุณหยุดโพสต์คือคุณตกตกแถวตกแถวแนวโซเชียลแน่นอน คือเพื่อนพี่เรียนไม่ไม่มีทางหลับไหลหนึ่งอาทิตย์ต้องมีขึ้น feed อะไรก็ช่างขึ้นตลอดนั่นแหละคือทำไมล่ะ มันจำเป็นนะอะไรอย่างเงี้ยมัน อันนี้คือไม่ไม่ห่วงวิชาก็พูดให้ฟังเลยว่า เพื่อนพี่เรียนไม่ตกแถวแน่นอน ไม่ยอมตกแถวจะจะเข้าคิวตลอด คือโตเกียวมิวสิกเข้าคิวตลอด ถึงแม้ถึงแม้จะไม่ใช่แถว วี ไอ พี แต่ก็มีคิวตลอดต่อคิวตลอด เหมือนไปลงทานเนี่ยเขาจะกินของลงทานเนี่ยเขาต้องต่อคิวเด้แต่เขาขี่คานเขาก็ตกคิวตกแถวแค่นั้น นี่คิดง่ายๆเลยว่าตื่นขึ้นมาต้องหนึ่งต้องมีโพสต์ต้องมีรูปภาพต้องมีวิดีโอต้องมีอะไรให้แฟนคลับดู ทุกวันคือการแข่งขันทุกวันคือรันเวย์ เจ้าดังทับฝ่ามือเสาเจ้ากับเสาดังแล้วจ้า ผู้ไม่ผู้เกิดไม่บื้อบ่อยาก แมนบอลศิลปินโตเกียวฟังไว้เลย มือนี่ดังคักหลายมือเสาเปี้ยงเพียงอื่นขึ้นมาเขาดังแล้วจ้าเห็นไหมคุณก็ตกแถวแล้วสิ นั่นแหละคือชีวิตประจำนั่นแหละคือเมืองไทยเมืองไทยดังแป๊บดังเร็ว ดังเร็วก็เงียบเร็วดับเร็วด้วยแต่เราทำยังไงให้เราอยู่ได้ ข่อยบ่เคยมีเพลงดังแต่ข่อยก็สามารถลากย่าวมาอยู่ในหัวสมือได้เพราะอย่าง เพราะข่อยก็มีข่อยก็มีความพยายามของข่อยอยู่แล้ว มือหนึ่งหลับนอนตื่นมานี่เคลียร์เฟซบุ๊กเลยวันนี้ฉันมีคนกดไลค์กี่คน ทำไมวันนี้คนกดไลค์ฉันน้อยจังเพราะอะไรอ๋อฉันตกแถวแล้วไม่ได้ตกแถวไม่ได้ <laughs> ไม่ยอมให้ตัวเองตกแถวแน่นอนอยู่แล้ว เพราะคุณตกแถวปุ๊บ มันก็หมดความนิยม ความนิยมขึ้นกับอะไรขึ้นกับพลังโซเชียล พูดง่ายๆแค่นี้ทุกวันนี้มันแบบนี้เลยความนิยมมาจากหนึ่งผลงานสองโซเชียล โซเชียลไม่นิยมแปลว่าคุณไม่นิยมคุณ คนไม่นิยมแปลว่าอะไรไม่มีงาน ไม่มีรายได้ถ้าคนนิยมแปลว่าอะไรพูดแบบภาษาบ้านแปลว่าอะไรคือคนเขาอยากดูเขาอยากฟังเห็นยังถึงเขาก็เบิ้ง แต่ต้องทำมาจากหัวใจทำมาอยากทำจริงๆนะไม่ใช่ทำไปทั่วไปที่ แต่เราทำด้วยหัวใจเรามันจะอยู่ได้ยาวเหมือนผมเนี่ยเป็นตัวของตัวเองมาเสมอ จงเป็นตัวของตัวเองเสมออย่าไปเปลี่ยนตัวคุณเองเพราะคำพูดคน นิ้วคุณเคยดัดนิ้วคุณเคยงอ ก็งอต่อไปคุณเคยกินน้ำแล้วคุณนิ้วนิ้วนิ้วก้อยชี้คุณทำต่อไปไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงเพื่อคนอื่นเพราะเราเป็นอย่างนี้คนถึงชอบ อืม ไม่ต้องมาเป็นเหมือนคนอื่นเป็นอย่างที่เราเป็น เพราะแบบที่เราเป็นไม่มีที่ไหนได้นอกจากตัวเรา แต่ผมจะบอกลูกๆเสมอในค่ายเสมอว่า อย่าคิดว่าตัวเองดังนะลูก พรุ่งนี้เช้าก็มีคนดังกว่าหนูลูก เด็กน้อยอยู่โรงเรียนอนุบาลสองเขาก็มีโอกาสเป็นอินฟลูได้พรุ่งนี้ว่าแล้วถ้าเกิดหนูขี้เกียจโพสต์นะโอ้โหจบ ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง จริงๆ ผมนี่เคยโดนปิดเพจมาแล้ว นอนไม่หลับนอนไม่หลับเป็นเดือนเพจผมเพจเก่าผู้ติดตามผมเป็นสี่ห้าล้านสามสี่ล้านรายได้หลักผมเลยเพจเพจโดนแฮ็กปึ้งหายไปในภายในคืนเดียว พลิกแพงตะแคงรั่วสองเดือนได้ผู้ติดตามคืนมาหมดทำเพจใหม่แต่ผู้ติดตามกลับมาคืนมากลับคืนมาภายในหนึ่งเดือนอ่ะหลายล้าน นั่นคือเรามีความสามารถเขาดูจากความสามารถเราอยู่แล้วถูกไหม แต่ อะไรก็ช่างเราเน้นความสามารถจากตัวเราเองอย่าไปเกาะใครเพื่อดังแค่นั้น อย่าไปเกาะใครเพื่อผลประโยชน์ความดัง เพราะว่าอะไรมันมันมันดังแป๊บเดียวอย่างนั้นอ่ะมันดังแป๊บเดียวแต่เรานี่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่คนดังนะแต่มีคนรู้จัก บอกกล้าบอกว่าจะเป็นคนดังพี่น้องเราเป็นคนมีคนรู้จัก ที่แปลว่ามีคนคอยคอมเมนต์มีคนติชมตลอดเวลา ผมก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเวลาออกข่าวคนด่าคนตีผมผมถือว่าผมเป็นสีสันในชีวิตผมถ้าวันหนึ่งผมไม่มีคนพูดถึงเลยไม่มีคนด่าเลยแสดงว่าผมเงียบแล้ว ผมเลยไม่เคยเครียดกับข่าวอะไรทั้งสิ้นผู้ใดสิว่าข่อยเป็นนั่นเป็นนี่ มันก็เป็นเรื่องปกติที่คนมี คนมีชื่อเสียงหรือคนมีผู้ติดตามเขาจะพูดวิจารณ์เป็นบอกเอ้าสาวอันนี้อยู่ข้างเงี้ยคนบ่ติบ่มีคนติดตามเขาจะวิจารณ์ยังหยัง ไม่ว่าล่ะ เรานี่เป็นคนเราเป็นอินฟูนี่ ยางก้าวขากับว่ามีคนเขาเหมียนเลยโอ้ยก้าวขาบ่งามแต่ว่าไม่ใช่ข้างบ้านเทิงกองดักทั้งอย่างไม่เคยสนใจ ถ้ามีคนสนใจหน่อยอย่าไปเสียใจอย่าไปซีเรียส ถ้าเราไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะนั่นแหละ ประมาณนี้แต่ละวันเราก็จะประมาณนี้ อย่าไปเกาะใครเพื่อให้ตัวเองดัง ถึงดังก็ไม่ภูมิใจ ก็บอกแค่นั้นแหละ ไม่บ้าล่ะ เอฟ ซี จะดูออก ดังแล้วตัวเองกับดังแล้วคนอื่นมันเป็นยังไงมันมันคนละ step นะ ผมอยู่ไหนก็เป็นผมนะเป็นบ้าล่ะผมจะบอกศิลปินโตเกียวเสมอว่า เราต้องจากตัวเราเองลูกทำไปเลยทำไปเลยถ้ามันถึงเวลามันจะมาเองของมันเอง อืม ก็เหมือนเหมือนเหมือนกับ เหมือนกับที่ผ่านมา มีคนบอกผมเสมอว่าผมดังเพราะคนนั้นคนนี้ผมดังเพราะคนนั้นจริงเหรอวะ เราก็มานั่งคิดกับตัวเองว่า ฉันมีทุกวันนี้เพราะคนอื่นเหรอ เรามานั่งถามตัวเองหลายครั้งแล้วนะว่าการที่กูเป็นผู้ใหญ่ฟินแลนด์เนี่ยกูเป็นเพราะคนอื่นเหรอหรือกูเป็นเพราะตัวเองถามตัวเองเสมอนะมองกระจกพออ่านคอมเมนต์แล้วเออมันใช่หรือมันมันใช่ไหมวะ รีบหาคำตอบให้ตัวเองเลยว่าไม่ใช่ เพราะคำว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มันมีมาแล้วตั้งแต่สมัยยังไม่เหยียบเมืองไทยเลย คำว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เหยียบมีมาตั้งแต่สมัยเมืองไทยเออมีมาตั้งแต่สมัยอยู่ฟินแลนด์ เพราะฉะนั้นแล้ว เรามีทุกวันนี้เพราะคนอื่นไม่มีทาง เพราะต่อให้คนอื่นเขาบอกให้เรามีเราไม่ทำเราก็ไม่มี ถูกไหมแม่นบอเจ้าไปอยู่น้ำเสียทีขันเจ้าขีทหารเจ้ากับบ่รวย เจ้าสิบอกข่อยไปรวยย้อนเศรษฐีมันกับบ่ได้ อืม เจ้าไปอยู่น้ำผู้คนผู้งามเจ้าบ่แต่งหน้าคือเขาเจ้ากับบ่งามคือเขา เจ้าบ่เพี้ยนดูแลท่าขี้มันกับบ่ขาว หน้าเจ้าของเอง เราก็เลยเนี่ยทำไมถึงทำวงดนตรีแล้วแบบ หล่อหลอมความสนุกหล่อหลอมความสามารถ เราไม่ต้องไปต่อสู้เพื่อใครผลงานจะรู้เองเหมือนทุกวันนี้ อ่ะ เราลองทำวงดนตรีซิเขาจะจ้างเพราะเราจริงไหม อันนี้ก็ตอบไม่ได้ก็อยู่คำตอบที่อยู่ที่แฟนคลับเขาจะเข้าใจเองเขาจะมองภาพเขาจะรู้เองว่าเออผลงานมันเนาะเออผลงานมันเนาะไม่ต้องไปประกาศหรอกว่าฉันเลิศฉันดีไม่ต้องไปประกาศทำผลงานออกมาให้มันประจักษ์เขาจะรู้เองเขาจะอ๋อ ถึงแม้เขาเคยด่าเราเขาก็จะเขาจะเลิกด่าเขาจะเข้าใจผิดเขาเขาจะเข้าใจเขาเอง เห็นปะแต่ผมน่ะทำเพราะว่า ไม่ได้ไปนั่งบอกคนว่าเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ฉันไม่ดังฉันไม่ได้ดังเพราะคนนั้นหรือฉันไม่ต้องไปเถียงกับใครทั้งสิ้นบอกเจ้าของมาทำไปเดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเขาก็เห็นเอง เนี่ย แล้วผมไม่สนับสนุนให้เอฟศิลปินโตเกียวไปตอบโต้แฟนคลับเวลาแฟนคลับเม้นอย่างนี้แล้วไปเม้นตอบกับโพสต์บ้า เอฟ ซี นี่ ผมมีสั่งลบเหมือนเลย ศิลปินเนี่ยโตเกียวมิวสิกโพสต์แค่ว่าเหนื่อยเนี่ยผมบอกว่าถ้าเหนื่อยกลับบ้านไปนอนลูกไม่ต้องมาโพสต์ โพสต์ลงเฟซโพสต์แต่สิ่งดีๆโพสต์แต่สิ่งมีความสุข สิ่งเดียวที่โตเกียวมิวสิกห้ามทำคือโพสต์ลงเฟซว่าเหนื่อย ถ้าเหนื่อยไปนอนอยู่บ้านอย่ามาทำงานขอจะบางสีได้ไหมน้อง โตเกียวมิวสิกหลายคนเคยโพสต์แต่เจอบอสบิ๊กดาตลอดว่า ลองเลิกงานแล้วเหนื่อยจังนั่นนี่แบบ อย่ามาพูดว่าเหนื่อยลูก เอฟ ซี เขาอยากเบิ่งมีความเขาอยากเบิ่งสิ่งดีๆเขาว่าเบิ่งเขาเขาติดตามเขาเขาอยากเบิ่งสิ่งที่มันเจริญหูเจริญตาไม่ใช่เขามาดูคนที่เขาติดนักร้องคนนี้ฉันชอบมากมีแต่โพสต์เหนื่อยทุกวันโพสต์ตัดพ้อชีวิตทุกวันข้าสั่งอายโพสต์ไปนอนเงียบๆคอยจีสอนโตเกียวมิวสิกจริงเสมอ คอยบอกเคยโพสต์คอยเมื่อยยักเทีย คอยอาจจะเมื่อยแทบแตกอะไรแต่ว่าอย่าพูดว่าเมื่อยอย่าพูดว่าเมื่อย อืม <coughs> ศิลปินโตเกียวมิวสิกนี่ปีหนึ่งเนี่ยไข่เมื่อละสิบคนไอปีหนึ่งนี่คนหนึ่งนี่ไข่ปีละสิบเทือไข่ปีหนึ่งไข่บ่ไข่จักเทียแม่นไข่ไข่ก็บ่อยคนหูแต่ว่า ไข่สอนมันนะไข่ก็จะโพดลูกเป็นไอก็จะโพดทัว อันเสียงแหบก็จะโพดทัว อืมมันเป็นมันเป็นสงกสงแงเขาเป็นศิลปินเขาต้องสปิริต ศิลปินหลายคนที่บอยพี่ตำหนิจะมีแค่เรื่องว่าป่วยสงอกสงแงกอซอเอแซ โอ้ยไม่ขึ้นได้ไหมไม่ร้องได้ไหม มาท่ากูนะทั้งเจ็บข้อทั้งสิบไข่ขึ้นสามสิบแปดกูต้องขึ้น ก็ต้องเฮ็ดได้ลูกเขาต้องทำมันเป็นอาชีพของเขาเขาคือนักร้องเป็นทีเขานักร้องที่แปลว่ามืออาชีพนักร้องที่แปลว่า สปิริต คอยใส่หัวเลยเวลาคอยเห็นศิลปินแบบ ใครขึ้นไม่ขึ้นนาทีอย่างสินะขึ้นสักวันขายมันเป็นอย่างมากจังบอกกันเดี๋ยวคอยจิ บอกเจ้าเองว่าเจ้าก็ต้องขึ้น อันนี้จะบอกในสปิริตศิลปินโตเกียวคือ บางคนก็ ยังต้องสอนอีกเยอะใครนี่แหละลูกใครเองใครสอนเองตอนทุกวันนี้ดีขึ้นเยอะมากเพราะเขาบ่อยโพดเมื่อย บ่อยโพด ท่อบ่อยโพด ปัญหา บ่อยโพดสิ่งมันบ่ดีแฟนคลับมองมาหลับบ่ดีอย่าโพด โพดให้คนกดตลกคนอารมณ์โปกห้าไปคน สาธุจ้าให้คนแบบยินดีด้วยจ้าอย่าให้เขาโอ้ยสู้ๆนะคะถูกเศร้าหมองหลาย อืมอย่าให้เขาอย่าให้เขาว่าเขาหมอง เขาขายสนุก เอาอันนี้ว่าอีหลีพี่น้องเพราะว่าอีหลีศิลปินคนนี้ ปีหนึ่งเนี่ยไข่พ้นหนึ่งเนี่ยไข่สีเพื่อ ส่วนสิไม่อาชีพผู้ไข่เล่นต่ำนาต่ำล้างส่วนสิว่าเขาเม้นก่อนสิสุดเฮ็ดบ่ได้เอาล่ะ เรื่องว่าอันนี้เป็นเรื่องว่าภาภาวะผู้นำเนาะ ถึงจะต้องโจมปีกขึ้นก็ต้องขึ้นเวทีอันนี้อันนี้พูดผู้นำ แต่ศิลปินก็ต้องดูแบบอย่างเป็นอย่างเพื่อนก็เป็นผู้นำในแล้วหนูจะ ไม่มีอะไรที่หนูเหนื่อยเลยลูกถ้าหนูมองบอสทำงานวันหนึ่งหนูจะไม่กล้าขี้เกียจเลยบอกไว้ก่อนคอยจะบอกเลย <laughs> คอยจะสอนแค่แบบว่าถ้าผู้ใดคิดว่าเจ้าของเมื่อยน่ะมาเบิ่งข่อยเฮ็ดงานเด้อ สีบกล้าเมื่อยสีบกล้าท้อสีบกล้าเป็นอย่างเลย
ขอถ่ายรูปกับ
<laughs> อ๋อโอเคจ้ะ
ด้อมด้อมบีบี
บีบีแล้วเหรอ
มีมีจริงนะ
บีบีแล้วเหรอ ปื๊ดสมาชิกพันเลยเหรอ เอาเซลฟี่เอาป๊าด
เอา คุณจะได้
ด้อมบีบีพี่น้อง อยู่ในกลุ่มไม่กี่เหลียวเพิ่มมาได้ตัว คนในกลุ่มเป็นพันเลยอ่ะพันกว่าเลยอ่ะ เอาฝากวิดีโอหาเพื่อนได้ไหมเราแบบอัดวิดีโอในกลุ่มนี้
โอเคงั้น
ด้อมบีบีในกลุ่มเป็นสมาชิกเป็นพันกว่าเห็นกับตา
มีจริงนะมีจริงนะ
อ่ะโอเค
เอา
สวัสดีครับด้อมบีบี Official เอฟ ซี อุ้ยเห็นกับตาแล้วมีอยู่จริง ว่าแบบคนรักบีบีเยอะ